เช้าที่ไหนอย่างนี้นะครับนี่ตอนนี้ทุกคนสามารถหันหน้าเข้าหากัน แล้วก็พูดคุยทักทายกันได้เลยนะครับ เราเปลี่ยนจากทักทายคนในบ้านเนี่ยไม่เคยเจอมาก่อนเนี่ยเราก็สามารถพูดคุยทักทายได้เผื่อว่าเราอนาคตเราอาจจะรวมตัวกันในสนามสุดอย่างนี้นะครับเราก็สามารถทักทายกันได้อีกนะครับ
ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดมาจากพระพุทธศาสนาในการทักทายปราศัยนะครับ การมีน้ำใจต่อกันนะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ส่วนหนึ่งของประเทศไทยเรานะครับ เพราะถ้าหากเราใส่ กันในตอนเช้า ก็ผมก็ขอ มอบกลอนให้ทุกท่านนะครับ ได้เป็นของขวัญปีใหม่ไปพลางๆนะครับ
ที่อายให้ดีพอ บอกความสนุก
ปีเก่าที่ผ่านไปนะอยากให้สิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตเราก็คือเราไป สวดมนต์ข้ามปีเพื่อให้เริ่มนี้ให้กับตัวเราเองนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ถือว่า เป็นบุญเป็นกุศลของเรานะครับที่
ให้เราอีกทีหนึ่งนะครับ และที่สำคัญตอนนี้นะครับ เรามีปฏิทินชุดพิเศษนะครับ จากวัชนาธิปัตเฉลิมเนี่ยแจกให้กับทุกท่านด้วยนะครับหวังว่าทุกท่านก็จะได้รับนะครับปฏิทินอีกหนึ่งชุดนะครับ จากวัชนาธิปัตเฉลิมนั่นเองนะครับหนึ่งชุดเนี่ยแขวนหน้าบ้านหนึ่งชุดแขวนหลังบ้านนะครับโอ้โห
ของชาตินะครับ เพราะฉะนั้นปฏิทินที่ทางวัดได้จัดขึ้นมาก็ มีความละเอียดเกี่ยวกับวันเวลานะครับการข้างขึ้นข้างแรมแล้วก็วันสำคัญจะได้ ปฏิบัติศาสนกิจหรือว่าปฏิบัติ ตามหลักพุทธศาสนิกชนได้ถูกต้องนะครับ โดยไม่หลงลืมนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้ ย้ำเตือนให้เราได้ รู้นะครับในปฏิทินนะครับ
เติมเต็มความฝันให้ชีวิตมีความหมาย ทุกคนมีความ
แก่พระคุณเจ้านะครับ ก็ผมขออนุญาตทุกท่านได้ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขออนุญาตกล่าวนำนะครับ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งจตุปัจจัย ทั้งปวงนี้ จากไวยาวัจกร ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้มอบไว้แล้วนั้นเถิด
ครับและลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนถามนะครับ ทั้งหมด 5 ท่านด้วยกันนะครับ ท่านที่2นะครับ คุณพิบูลรัชกิจประการครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดสตูลครับ ท่านที่3นะครับ คุณพิทักษ์กองใจครับ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาล
อุทิศส่วนกุศลหรือว่ากรวดน้ำให้ เจ้ากรรมนายเวรและก็สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย
ปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิสิตังปฏิตังตุเอปุเรนตุสังกปาจันโท ปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย
พลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุเท วันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ มา
ถึงเราประกาศอิสรภาพจากความบาปทั้งปวง พฤติกรรมบาปทางกายทางใจขอกรวดน้ำคว่ำขังกับมันเสีย ทางกายทางใจทางวาจา
หัวหน้าส่วนราชการและเพื่อนข้าราชการนะครับท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องนะครับชาว จังหวัดสตูลที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เนื่องในโอกาสวันนะครับของบรรดาพวกเราทุกคนนะครับ ประการสำคัญก็คือทุกคนจะมีชีวิต เจริญวัยเพิ่มขึ้นอีก1 ปี ในรอบปีที่ผ่านมานะครับทุกท่านได้จังหวัดสตูลเราได้เปลี่ยนแปลงพัฒนานะครับโดยตามลำดับนะครับโดยอาศัยความร่วมแรงร่วมใจของทุกฝ่ายนะครับ แต่ถึงกระนั้นก็ตามก็ยังคงจะต้องอาศัยการเสียสละ
ท่าน ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดท่านอัยการจังหวัด ท่านผู้กำกับ หัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องชาวสตูลมืดครึ้ม วันนี้โชคดีเราได้รับแสงอาทิตย์แสงแรก ของวันที่ 1 มกราคม 2568 ปี 2567 ที่ผ่านมา พวกเราก็ทราบนะครับไม่ว่า เรื่องร้ายต่างๆไม่ว่าด้านเศรษฐกิจการสังคมขอให้มีความสุขทุกๆปีและตลอดปีด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบพระคุณนะครับ คุณพิบูลรัชกิจประการนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดสตูลนะครับ
ศาสนิกชนเป็นลำดับสืบต่อไปครับ จึงขอมอบใจกัน ให้ทุกที่ทุกถิ่นแผ่นดินเกิด ได้พิงเพลิดงดงามอย่างสร้างสรรค์ โชคมากมีทวีทรัพย์นับอนันต์หลายชายหญิงเทิน ให้เจริญก้าวหน้าค้าขาย
สองฝั่งนะครับเพื่อที่จะได้รับบิณฑบาตนะครับจากพุทธศาสนิกชนทุกท่านเลยนะครับที่วันนี้นะครับเราได้ตื่นเช้ามาร่วมกันนะครับทำบุญตักบาตรในวันขึ้นปีใหม่ถือเป็นการเริ่มต้นปีที่ดีมากๆเลยนะครับกับการที่เราได้ทำบุญตักบาตรนะครับเพื่อที่จะร่วมกันทำนุบำรุงศาสนานั่นเองนะครับ
ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ได้ทำบุญกันในวันนี้นะครับให้ทุกท่านได้อิ่มอกอิ่มใจนะครับเก็บบุญกุศลส่วนนี้นะครับให้เราได้ระลึกนึกถึงนะวันหนึ่งวันใดเกิดเจอพบสิ่งที่ไม่ดีเราก็จะได้ลึกหวนนึกถึงความดีที่นะครับ
หลากหลายท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมนะครับในงานประเพณีวันขึ้นปีใหม่พิธีทำบุญตักบาตรนะครับ
โยนสวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ ไป ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ใจเย็นใจเย็น ไปเลย สวัสดีปีใหม่
ถึง ฮะ อยู่ไหม ไม่อยู่หรอ